มา ตอนนี้เราจะไปใน quest เจ้าแห่งเทือกเขา
To the battlefield. You'll find targets with collect those arrows from the
ตามแผนที่เลยเราจะไปที่เครื่องหมายตกใจและลุยกับปีศาจ อึดอะ เฮ้ย ไปได้ติม มันก็เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยไม่โดนสายฟ้า ก็มันมีพลังธาตุอยู่แล้วทำไมมันมีความแตกต่างด้านธาตุเยอะขนาดนี้เหรอ
พ่อพ่อฮาน่า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไหนนะ
ฮาน่าตี้
มันอึดอย่างเงี้ย ไอ้นี่เป็นธาตุน้ำแข็ง1,000,000%อ่ะ ที่ไอ้ตัวอย่างงี้กำจัดง่ายไอ้ที่เป็นก้อนน้ำแข็งกำจัดยากมากเลย นี่ไอ้ก้อนน้ำแข็งอย่างเงี้ยกำจัดยากมากเลยพี่
ใช่ตี้เสร็จ เดี๋ยวพ่อ
ถ้าเจอ skill พ่อเนี้ยมันแรงอ่ะแต่มันใช้ได้ น้อยอ่ะจำนวนครั้งน้อยไง skill สายฟ้าระเบิดอ่ะ ไอ้พวกนี้กระจอกอยู่นะ เฮ้ยบอสเหรอ ดูดิบอสจะเจ๋งหรือจะกาก จะได้ของดีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
แล้ว สมมติ
เอ๊ะได้ของน้อยกว่า monster ธรรมดาอีกอะ โอ้ตายยากเหมือนกันไอ้ตัวใหญ่อะ ไอ้ตัวที่ขว้างหอกอะกากอยู่นะ ไอ้ตัวนี้ยิ่งซ้ำร้ายเนี่ย ถ้ามันโดน skill พ่อจังๆนะมันแป๊บเดียวก็แหละ ตัวใหญ่มันโดนไม่จังไง นี่ แทนว่า เอ๊ะพี่ติทำไม เราอยู่ห่างจากเครื่องหมายตกใจเยอะจังไง พี่ติลุยนำหน้าเลยใช้ skill ให้ครบนะ เปิดเกาะยังต้องเปิดทิ้งไว้นะลูก พี่ติเพราะว่าเราต้องเดินกลับนะเนี่ย เรายิ่งห่างใจไกลจากจุดอันนั้นน่ะ
ก็มันใจ
เดินกลับก่อนเนาะ เห็นไอ้ที่ลูกกลมๆใหญ่ๆเมื่อกี้ไม่ระเบิดอ่ะ มันเป็นบิ๊กแบงเลยมันแรงมาก เก็บ quest ไปก่อนเลยไม่เป็นไร กดเลยสนทนากับ ใครอ่ะ มันอยู่ที่ไหนอ่ะ คนคนนั้นน่ะ โอ้โหเราต้องเดินย้อนกลับไปอีกอะพี่ตี้ เอาบอสสีแดงมาเลย
อุ้ย ทำไมมันเดือดมันเดือดหมดเลย
เดี๋ยวดิ เจ๋งแค่ไหนสู้กับพี่ตี้อ่ะ สู้พี่ตี้พอได้ป่ะเนี่ย ในที่สุดเราก็ปราบมันได้และมันไม่ให้อะไรเลยอ่ะพี่ตี้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปทางนั้นลูกทางนี้
เอ้ยมันเดินมาเอง อะไรอะไรอยู่ไม่แล้วพ่อข้างหลัง
เคลียร์ข้างหน้าก่อน ไม่เป็นไรมาเยอะก็ดี ดูดิมันบอกว่าให้ใช้ม้วนคัมภีร์
I heard that you're looking to awake since I can't be. According to the ancient text, we have been.
ตอนนี้เราก็มาเริ่มตรงฉากนี้ มี monster ตัวใหม่ปรากฏมาเป็นไอ้ก้อนหินอะไรไม่รู้ อ่านชื่อไม่ทัน แต่ไอ้ตัวขว้างๆนี่ยังมีเหมือนเดิมเลยเนาะ มันเป็นฉากหิมะ monster ส่วนใหญ่เน้นเป็นสายน้ำแข็ง เมื่อกี้มีท่าสายฟ้าด้วยบางตัวนี้ นักสู้เผ่าคลาซีนี่จะเป็นท่าต่อสู้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มี warp ด้วยนะพลหอกเผ่าคลาซี warp ด้วยเฮ้ยมี skill อะไรออกมา สายฟ้าติดตามด้วย สายฟ้าเหลืออะไรไม่รู้ เราลองชนดิอ้าวไม่ชนละ ไม่รู้โอ้ยอย่าเพิ่งไปทางนั้นเดี๋ยวเราไปเตียงอื่น ตรงนั้นจะมีมอนบอสสีแดงเดี๋ยวเราค่อยไป อะไรเหรอ แล้วทำไมเราไม่โจมตีใส่มันนะ งงอ่ะ
ตีตีตีเฉยเลย
โจมตีไหม เออตาย มันติดบั๊กอ่ะ ไม่มีแล้วฮะ งั้นเราก็ไปตีไอ้บอสตัวสีแดงได้เลย
ดูก่อนนี่กระโดด ไม่ทันแน่ๆเอากระโดดไอ้
ไม่ทันเนาะ ฮ่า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 
รู้อะไรดีก่อน พ่อ เอาใครเอาวันนี้มา โอ้โห
อ่า
พ่อไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
สาย
ไม่รู้ ไฮดรา
ไม่
เฮ้ยมาแล้วอะไรน่ะ ไรเดอร์อีกรีดเผาคราซี เป็นแรบอสเหรอสีแดงเนี่ย แล้วทำไมมันต้องมาตีพ่อคนเดียวเนี่ยเฮ้ย โอ้ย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 โอ้โหเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ปล่อยสายฟ้าด้วย อะไรอ่ะเป็นธาตุน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ
เอาทำไม
พี่ตี้มาตีหน่อยดิ เออ มันลุมพ่อคนเดียวอ่ะ มาอะไรนะแมลงหินกรรมกรอ้าวมีแมลงหินกรรมกรด้วยตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กๆนี่เขาเรียกว่าแมลงหินกรรมกร ตรงนี้พี่ตี้มีหินกดเปิดด้วย
The 12 primal beings were able to return to the void with serpents, but their conflicts shook the very core of this world, leading to the collapse of order.
เป็นการ เปลี่ยน
All beings mixed and became what they are today, and the remnants of power the 12 beings once had scattered throughout the world. These remnants, called the Tears of God, possessed power greater than those of runes.
ตัวใหญ่นี่เป็นแมลงหินทหาร <laughs> พี่ตี้เป็นน้ำแข็ง
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เป็นแล้ว
ไหน ไม่เห็น นี่เลย
พี่ตี้มีพลังต้านทานน้ำแข็งเยอะเลยเป็นได้แป๊บเดียว อะไรนะบอสเหรอ
เออ
ธรรมดา
Hunter, there's a... That creature snatched away. Damn it. Why am I... What? Is there... A long time ago. It sounds stupid.
เรียกเพิ่งไปเลย ไปทางนี้เดียว นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพ่อบอกแล้ว อุ้ยมันเก็บ
เลยพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละ แต่นั้นเครื่องหมายตกใจนั่นแหละ
ไม่ถูกใจ
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ เอาเลยไหมเอาเลยไหม